สวัสดีครับ วันนี้มาดูเรื่องกรอบไม้เชิงชายนะครับ ที่เราติดตั้งกันประมาณนี้เป็นหลังคาทรงปัญญานะครับ หลังคาแผ่นซีแพคโมเนียนะครับ เอาไว้เผื่อนายช่างมือใหม่นะครับ ไปพลิกแปลงเป็นต่อยอดทำต่อนะครับ เป็นแนวทางนะครับ คือของเราจะทำอย่างนี้ก็คือทำเป็นกรอบไปจากข้างล่างเลยโดยการเชื่อมเหล็กกรอบหนึ่งนิ้วนะครับ ผมเป็นเหล็กกล่องหนึ่งนิ้วนะครับทำกรอบ หนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วเป็นเหล็กกาวาไนท์ครับหนามิลห้าหรือแล้วแต่เราว่าเราจะเอาหนาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอาสักมิลห้ามิลสองก็ได้นะครับผม เนี่ยครับเสร็จแล้วช่างก็จะทาสีกันสนิมไปเลย เราจะทำกรอบไว้ที่ยี่สิบเซนนะครับผมตัวนี้ วัดริมนอกถึงริมนอกได้ยี่สิบเซนนะครับ ตัวไม้เชิงชายของเราจะเป็น ทู in วัน นะครับเป็นแบบ ทู in วัน ก็มีความกว้างทั้งหมดยี่สิบสามเซนหรือประมาณเก้านิ้วนะครับผม ทีนี้ก่อนเราติดตั้งก่อนก่อนเราขึ้นติดตั้งตัวกรอบเนี่ยเราก็จะไปวัดทิ้งดิ่งตัว ตัวปลายจันทันไว้ดีๆนะครับนี่ครับตัวนี้ที่เราทำอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้คือเราทำเป็นชิ้นเลยนะครับเหล็กความยาวหกเมตรก็ทำหกเมตร แล้วก็ ตัวถักแนวตั้งมันก็ประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรเป็นช่วงไปนะครับ คือกะว่าให้ให้ไปอยู่แนบกับจันทันจะง่ายหรือไม่เราตัดเศษไว้สักหน่อยไว้สักประมาณเอาไว้ไว้ไว้ตั้งนะครับผมเอาไว้ไปเชื่อมแปะจันทันจันทันทีหลังด้วยนะครับ จะได้ง่ายนะครับ คืออันนั้นเป็นตัวตั้งนะครับผม ทีนี้ก่อนเราขึ้นติดตั้งเราก็ทาสีกันสนิมเรียบร้อยแล้วก็เตรียมเลย คือเราไปวัดวัดแนวนะครับ วัดแนวจันทันของเราก่อนนะครับผมและบางช่วงอาจจะต้องตัดก็ตัดไปจากนี้แหละครับผมคือแล้วแต่บางอันนะครับ ถ้าบางอันมันยาวก็ตัดไปเป็นช่วงแล้วแต่หน้างาน คืออย่างนี้นะครับตัว ตัวหลังคาซีแพคโมเนียเราจะต้องหนุนแปขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็ต้องตัดเศษนะครับ มาตรงลูกศรชี้นะครับ ตัดเศษตัวเหล็กนิ้วนึงนะครับ มารองให้เป็นสองนิ้วนะครับ คือตัวนี้จะเป็นแปในตัวนะครับ ตัวกรอบเชิงชายเป็นแปในตัวแล้วก็เป็นโครงฝ้าในตัวนะครับ ผมตัวนี้ คือด้านล่างใต้จันทันเนี่ยเวลาเราทำโครงฝ้าทีหลัง เราก็เอาเหล็กนิ้วหรือเหล็กนิ้วคูณสองมาเชื่อมชนได้เลยนะครับ ผมเป็นแนวฝ้าในตัวเลยนะครับ จะได้ทีเดียวสองอย่างแต่ว่าตอนทำเราอาจจะยากไปหน่อยนะครับ ตอนที่เราติดตั้งโครง โครงไม้เชิงชาย แต่ว่า พอเราติดตั้งได้แล้วเนี่ยเวลาเราติดโครงฝ้ามันก็จะง่ายนะครับผม คือตัวนี้เป็นทั้งแปรตัวตัวริมนะครับ ของหลังคาซีแพคโมเนีย แล้วก็เป็น เป็นตัวโครงฝ้านะครับผมตัวข้างล่างจันทันนะครับ ตัวใต้จันทันนะครับ คือถ้าไม่ใช่ช่างคง ไม่เข้าใจนะครับ เรื่องหลังคาซีแพคโมเนียนะครับ เพราะว่าหลังคาซีแพคโมเนียจะไม่เหมือนหลังคาเมทัลชีทนะครับ แปต้องหนุนขึ้นนะครับผม แปตัวหลังสุดเนี่ยต้องหนุนขึ้นนิดนึงไม่นิ้วนึงนะครับผมไม่ใช่นิดนึงนะครับ เท่าตัวเหล็กคือเหล็กความหนาความกว้างหนึ่งนิ้ว เราก็ตัดเอาเศษเหล็กนะครับห้าเซนห้าเซนมาวางบนจันทัน ปลายจันทันที่เราดิ่งแล้วนะครับ แล้วเราก็วางตัวกรอบเชิงชายที่เราทำไว้วางข้างบนเลย ก็ง่ายดีนะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ตัวจันทันเราก็จะห่างเมตรหนึ่งเนี่ยถ้าสังเกตนะครับจุดที่อยู่หลังจันทันก็จะสูงขึ้นมาหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วนะครับ คือเราตัดเป็นช่วงอย่างเหล็กจันทันเนี่ยห้าเซนหรือสี่เซนแล้วก็ตัดแค่นั้นนะครับเหล็กนิ้วหนึ่ง มาวางบนเฉยๆนะครับ แล้วก็เชื่อมใส่ แต่ว่าเอาให้ได้ดิ่งนะครับ คือตัวกรอบเชิงชาย เอาให้ได้ดิ่งแล้วก็ได้แนวด้วยนะครับ คือของผมจะใช้วิธีเป่าเหล็กทีหลังตัวนี้เหล็กจะเหลือยาวนิดนึงเพราะว่า เราเผื่อเหล็กไว้ตอนแรกว่าจะเอาชายคาเมตรหนึ่งแต่พอสรุปแล้วเราเอาที่เก้าสิบห้า มันก็จะสั้นกว่ากันนะครับผมแต่ว่าเหล็กเหล็กเหล็กจันทันเนี่ยปล่อยไว้ยาวดีกว่านะครับ ถ้าสั้นเราต้องมาต่อเนี่ย กรอบนะครับด้านยาวเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้คือตอนที่จะมาช่วงหักมุมมุกเยอะๆหลายมุกสองมุกเนี้ยมันจะยากหน่อยนึงครับหน้าบ้าน พอมาด้านข้างก็ติดแป๊บเดียวนะครับปิดไม่นาน คือเร็วกว่าไม่ใช่แป๊บเดียวหรอกครับก็เร็วกว่า คือเมื่อวานเนี่ยช่างก็เสียเวลาอยู่กับมุกสองมุกในทั้งวันก็ ไม่เสร็จนะครับ วันนี้ติดกรอบด้านข้างด้านเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาติดไม้เชิงชาย คือไม้เชิงชายที่ผมพูดนะครับ เราใช้แบบ ทู in วัน นะครับผมคือตัวนี้เลยเป็นแฝดมาเลยนะครับของเชร่า เส้นหนึ่งผมซื้ออยู่ประมาณ สี่ร้อย บาท คือ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับแล้วก็ว่าเราต้องมาทาสีรองพื้น รองพื้นปูนเก่านะครับผมแล้วก็ทาสีจริงนะครับ ผมจะทาสีจริงไปก่อนรอบหนึ่งก็เป็นสีขาวนะครับเป็นสีน้ำนะครับ แล้วแต่สีเราชอบนะครับ อันนี้ผมทาสีขาว คืออันนี้เราเตรียมก่อนที่ติดตั้งเวลาเราติดตั้งเสร็จเราค่อยไปเก็บงานสีอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับขั้นตอนการติดตั้งโครงไม้เชิงชายของเราก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเอาไว้เผื่อเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับนายช่างมือใหม่ไปต่อยอดพลิกแพลงเอานะครับ วิธีทำอาจจะมีง่ายกว่านี้เพราะว่านายช่างรุ่นใหม่ๆเนี่ยท่าน มีหัวพลิกแพลงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม คือหลังจากที่เราติดเสร็จแล้วคือบ้านเป็นทรงนี้นะครับผมเนี่ยบ้านที่ผมทำเป็นทรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยเลยเอารูปเข้ามาลงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ